ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ในการ DELTA Review การ random fight นะกับช่วงที่ห่างหายไปนานนะผม
ครับผมนะติดรีวิว deck ไปนิดเดียวตอนนี้กลับมาแล้วครับ random fight นะครับผมนะไปเลย
กับช่วงคอนเทนต์ที่ไม่ค่อยจะมีอะไรจะลงนะฮะ
มา
รอชุด VDC ออกนะฮะ
และจาก part กันก่อนเนี่ย deck จะไม่เยอะเท่านี้เราเสริมเติมแต่ง deck เข้ามาเพิ่มเพื่อให้การ random fight อย่างมีความสุข
เราจะให้เขาดูก่อน เราจะให้เขาดูก่อนนะว่าเรามีอะไรบ้าง นี่คือ deck ที่ยังไม่ใส่ซองใส่ซองไอ้กล่องนะ และนี่ก็คือ deck ที่ใส่กล่องแล้ว
หนัก
นะครับผม
ครับผมนะมาใส่กล่องครับกล่องก็เปลี่ยนครับผมนะ
ครับผม
ไอรอนแมน มาเรามาเป่ายิงฉุบครับผมนะ
ผมก่อน
ครับผู้ชนะเริ่มก่อน
ผู้ชนะเลือกก่อนสุ่มก่อนดิ
โอ้โหอย่าเพิ่งบอกอะไรนะ อันนี้ละกัน
เรามาเปิดนะครับผม โอ้โห
เชิญเริ่มพูดได้เลย
Spike Brother Rising ครับผมแล้วก็หยิบ deck เลยนะ
Dimension Police ยีเกนโลโบ
ทำไมมันอยู่ในกองนี้รัวๆเลยวะ
ไอ้เชื่อกูเล่นจีเกนไม่เป็น
เด็กลูกเวลอย
ไปครับนะเดี๋ยวตัดมาเดี๋ยวจะตัดไปที่ฉากเริ่มเลย
ครับผม
โอเคมาแล้วนะครับ
นี่คือศึกแข่งเด็กลูกเมียน้อยนะผมไม่มีกล่องใส่ทั้งคู่ครับผม
นะฮะ ตามตรงครับผมเล่นจีเกนไม่เป็น
ผมก็เล่นไลซิ่งไม่เป็นนะครับผม
สำหรับ2 deck นี้นะครับถ้าใครอยากรู้ deck list เป็นไงไปดูได้ที่คลิป deck review นะครับผมนะทำไว้ทั้ง2อันแล้วนะครับ
ครับผมผมบอกไว้ก่อนนะผมเล่นเล็กนี้ไม่เป็นนะผม
เปลี่ยน2ใบ
ใบเดียวครับ จะบอกว่า การ์ดโคตรอัปปีนะ
โอ้ยร้อนเลยหัวร้อนเลย
หัวร้อนเหมือนกันนะผมของขึ้นอย่างเงี้ย
หัวร้อนเลยเล่นไม่เป็น
คิดอะไรไม่ออกนะถ้าเกิดสมมติผมยังอยู่เกรด2อยู่แล้วคุณขึ้นเกรด3ก็ประกอบร่างเลยฮะ
ไดเฮนชิน
ครับผมตามนั้นนะ
ชนะเริ่มก่อน
ครับผม draw ครับ ผ่าน
จุกการ์ดหนึ่งใบไม่ใช่ ไลโดและแอคคาทาเกอร์
เข้า
ไดเช็ค
ชี้พลัง stand draw ไลท์ กูต้องไลท์เป็นตัวนี้จริงๆเนี่ย
เหยียดครับ
14
ไม่ป้องกัน
ขึ้นมาไม่ขึ้น
ขึ้นไป
โถ่ยจริงดิโอ้โห ชิบหายแล้วไม่เป็น
ไรโดไดคราชา
ได้ครับเชอร์
แอคแท็ก
เข้า อ่ะ stand draw
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแก้ไขภาพแป๊บนึง นี่โอเคเห็นแล้วเม็ดซองกันแล้วนะครับก็ไผ่ตะกี้
อ่ะ Rising Super Rising Nova กูเกลียดมึง
ลอยสิ
อ่ะกูต่อยสักทีไป16
ไม่ป้องจ่า
เช็ค draw พลังจั่ว
สองไดสิ
second draw พลังจั่ว
จะเอามือสุดไปเลยใช่ไหม
เออเพราะยังไงเล่นฐานมันต้องใช้มืออยู่แล้วใช้มือใช้บาส
จัว เขาไล่ทางไหนกันวะไอตัวนี้มั้ง
เออ แต่มันต้องทิ้งเป็นเกียร์สามไปค่าคอสไตล์ไง มันถึงจะเก่ง เชิญ จะเปิดอะไรเรื่องของคุณนะผมไม่สอบผมไม่บอก เอ้ยแต่บาสอย่างนี้ก็ไม่พอเล่นกับไอ้นั่นนี่หว่าฐานนี่หว่า ฐานไม่พอไอ้นี่มันแดกบาสหมดละ
ก็บาเรียก99ดีกว่า
หงายตัวเอง
โอ้ยตัวเอง
2 3 แล้ว 2ไม่สอนเลยนะนี่คือการแข่ง เป็นอะไรกับ ไดไคเซอร์วะเนี่ย
นะครับ
รักมันจังเลย ต้องไปหาให้ด้วยไหมไอ้เกรดไดไคเซอร์เกรดไดยูชา เอาไหมไม่ต้องใส่
เอาสิครับ
ไม่ต้องใส่แม่งเลยอีกตัวเนี่ย
การ์ด
เดี๋ยวเตะกาดกันคัตเชอร์เลยชิบหาย
เหลือเป็นกาไป
เออแล้วก็ต้องไปหาไดบาซูก้ามาอีกเจริญหูเจริญตาอย่างเงี้ย
ตัวนี้นะครับผม ไปครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard เกรด4ครับติดหุ่นยนต์ตามมิติตัวนี้กับ rear guard เกรด3นะครับบวก power 5,000
มันบอกว่ามาลงช่องเรียใช่ไหมเรียใช่ป่ะ
เทคล่าง continue ครับผม
อ๋อในช่องก็ในช่องเรียกาศไม่ได้บอกมาลงช่อง
ใช่ครับ
เป็น16เป็น15อันนี้เป็น มันไม่มีคี อ่ะนั่นก็กาไปก่อน เอาแวนปล่อย
99เช็ค
เป็นพันทับจีโซนผม
เช็ค
ลงมา
เช็ค
บอสสนิทสุดสายหน้าไปดิ อ่ะขอไอ้นั่นหน่อย
ชีกาโด
ขอจีเบรกหน่อย จักรนัดแม็กซิมัมแม็กซิมัม จบไหมเนาะ
จบแล้วครับ
stand and draw เออไม่ได้อย่างนี้ดิ
Ultimate Strike
ให้มันได้อย่างนี้
ใช้ skill ไหมครับ
สไตล์ skill อะไร
ใช่ใช้ skill ไหมครับไม่ได้สไตล์ skill
เอามือหนึ่งใบเข้า soul ใช่ไหม เอา draw เข้าไป search การ์ด เกรด2
โอ้
รถแห่ชาร์จ
ชาร์จ
รถแห่รถแห่ แล้วก็ stride เรายอมเสียมือเยอะ
Ultimate Strike เซลอสดากอนแห่งอะไรนะ
ไอพิภพอะไรวะวันสิ้นพิภพ
เซลอสดากอนแห่งวันสิ้นพิภพ
ดัส ดัสโต
ดัส
ใช้นี่ได้ คอ skill ของนี้ชาร์จเนาะ ชาร์จบวก 5,000
ตึงติ๊กตัก
ต้องไว้อย่างนี้เลย
ติ๊ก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 
14ตี14ตีขอ 5,000
5,000งั้นเหรอ โอ้ยเป็นการเหนียวมาก
เอ๊ะไม่14 10 15เป็น10เป็น21 skill ชาร์จกลับบ้าน
การ์ด
9,000 ตีลม
อ่ะลงก็ลง
แป้งนะมันต้องชาร์จใช่ไหม
ต้องติดชาร์จก่อนซิ
อ๋อต้องชาร์จ แป้งนะ2631 skill blast 1
บายกันชี
ใช่ปะ
สองใบ
เลือกหงายการ์ดที่ชื่อเหมือนกันคุณสามารถเลือก rear guard กี่ใบก็ได้
ตาม G unit ป่ะ
เลือกใบกี่ใบก็ได้
อ๋อแล้วเอากลับมาตอนจาก G
จากนั้นถ้าใบ3 ใบมากกว่าจั่วการ์ด1ใบเลือก2ใบต่อ G 1ใบงั้นมี2ใบขอชาร์จ
อ่าฮะ บูพาวเวอร์
จั่วแล้วเนาะจั่วแล้ว
ชาร์จ
การไหม31
ไม่ประกัน
triple drive second check third check ปอดจังวะ
คี16
ไอ้นี่ชาร์จนะ ตัวนี้ครับตรงนี้ก่อน ไอ้นี่ชาร์จ
ตีเสกเสกโลโซโลโซเสร็จปุ๊บก็ไปหาตั้งวงด้วย
ไอ้นี่ใช้เทคใบนี้ ไม่ได้ไม่ใช้ไม่ได้ละ
บอดี้ครู
18ตี
18เหรอ
ฮิตใบนี้มี skill skill hit ถ้า van rising search การ์ดไม่เกิน1ใบ call ลงมา ที่ไม่ใช่ตัวมัน เราต้องหาการ์ดที่มันไม่ เอาอะไรมาดีวะ เอามันที่มันเป็นภาระต่อลูกหลานน้อยหน่อยแล้วกัน ยังไงก็ได้จั่ว เอ้ยไม่ได้ เอาวิ่งกลับบ้านไปเลยดีกว่า เราต้องวิ่งกลับบ้าน
มาไอเด็กเปรตมา
นะ
<laughs>
มันต้องวิ่งกลับบ้านทุกตัวอยู่แล้ว
ยกเว้นตัวเริ่มไง ไม่ได้โดนชาร์จ
เดี๋ยวมันก็โดนชาร์จอยู่ดีเดี๋ยวรู้
อ๋อจำได้แล้ว
ชาร์จสองไปนี้วิ่ง
<laughs> วิ่งไปไปกอง
สับให้ก่อน รถแห่ skill ของนี้ชาร์จ
เอ้ยชิตนี่มันมือตรู
ติดไปด้วยเหรอ เป็นนะบอกว่าไม่เจอกับตัวสี่บายการ์ดที่โอเค18ตี
หมายบองหยาน
skill บาร์ ฮิตบายคอ11แล้วก็ skill ของนี้ไอ้นี่กลับบ้านก่อนแล้วก็คออีกรอบ
อ่า อ่า
จังไรวะล่ะ
อ่า
18อีกรอบ
ปิดไปอีกรอบ
5 dam เลยเหรอ จบ turn skill กลับบ้านชาร์จ skill end phase เอาเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ ผ่าน turn
หาย จั่วแล้วนะครับ
เบรฟ
เอาที่เมสไตรบาเลนไม่มีไม่ได้ใส่สตาร์
เอาจริงนะ มึงเล่น Final Climax ก็ชนะกูได้แล้วอะ
ไฟนอนได้มากเลย
เอาจริงนะครับเล่น Final Climax ก็ชนะได้แล้วครับผม
นะครับผมนะ น้ำเจอ
น้ำหน่อยครับน้ำหน่อย คุณผู้ชมน้ำหน่อย
สามารถมีสปอนเซอร์ได้นะครับติดต่อทางอีเมลใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมนะ เรื่องติ๊ดตูติ๊ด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 ตูติ๊ดติ๊ดตูติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ยังไงก็ต้อง Final Climax อยู่ดี deck นั้นอะ
ติ๊ดตูติ๊ดติ๊ดตูติ๊ด ติ๊ด
มันบอกว่า
ติ๊ดโนจีมันต้องหงายสี่
G 3มันก็ได้บวก2คีย์อยู่ดีป่ะ van อะแต่มันไม่ได้บวก3คีย์ค่า3คีย์ van บาสหนึ่ง เก็บ3หนึ่งใบกับกอง
เก็บสามจากนี้กับกอง บาสหนึ่งเก็บสามหนึ่งใบกับกอง เก็บตัวนี้กับกอง
กลับใต้กลับใต้
กับใต้นะ
แล้วก็แป๊บนึงนะ เก็บ3หนึ่งใบกลับใต้กองแล้วก็ เมื่อ G unit stride ทับเปิด top 4เปิด4เปิด4จากกอง
เบอร์สี่
คอหนึ่ง
คอหนึ่ง
ตัว van ได้บวกตามพลังของตัวนี้บวก9,000
แวนบวกเก้า ที่เหลือใต้กองแล้วสับไหม
สับ skill ของนี้ใช้ต่อป่ะไดเจส
สกิลไดเชียครับเลือกการเก็บสามจะดับโซตัวเองไว้วางไปไว้ใบบนสุดของกอง ชิปเอาตัวนี้ไป
สับไหม
สลับก่อนการของคุณแล้วแวนงานของคุณหนึ่งใบยูนิตนั้นบวก4,000และความสามารถคาร์บันหนึ่งไม่อยู่นี้จะตี
บวก9เป็นบวก13
ฮิตแวนเกิดจะไม่ได้คอชวนหนึ่งแชร์เพิ่มนะ
บวก13เรียบร้อย van บวก13มึง van
อย่างรวดเร็วรุนแรงเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวสักพัก van ก็จะบวก10,000ก็จะเป็นบวก23 ไปหนึ่งนะเราให้กล้องดูก่อนให้กล้องดูมือเรา
หนึ่งสอง และสลับป้องกันของคุณถ้า
ให้กล้องดูมือ
และถ้านำ
เอ๊ะมันไม่ชัดไปหนึ่ง
คุณนำ
อีกรอบอีกรอบ
แรปเตอร์
skill แรปเตอร์
skill แรปเตอร์มาเข้าห้อง rear guard นะครับผมนะเปิด5ใบ
ต้องเก็บเอ้ยมันต้องเปิดหา3ใช่ป่ะ
นำเกรด 3นำการ์ดเกรด3ที่เจอครับลง
โม3
ใบเดียว
ใบเดียวบวก 4,000 2ใบได้จั่ว
ใบเดียวบวก 4,000 ให้ใครอ่ะให้ตัวมันเอง
ให้ตัวเอง มันบอก van ได้ปะ unit นี้บวก 4,000ใช่เป็น 11รวม
โอเค 4,011
boost เป็น22ตัวนี้บวกเป็น13แล้วถ้า
skill final ไดแม็ก
บวกเป็น23
เลือกหงาย1ใบครับตัวนี้บวก 10,000และจีหงาย2บวกคี
บวกคี บวก23คีพลังเอาเอง
เอ้ย อันนี้ตีเท่าไหร่วะ
9,000
ตีแค่9วะใช่ป่าวะ
ใช่ ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยเบาจัง
จะคอก็ได้นะ
คุณคริสคุณคริส
คุณคริสเน่ บวก23อ่ะ
แวนการ์ดโจมตี
เท่าไหร่คิดที่ไหน
31 41 41เป็น50 54
54
แล้วให้กูคิดทำเรื่องอะไรวะ เสียเวลาชีพหาย
พลังไหน
พลังนกน้อยบินได้
ปล่อยฮิตก็เฮียแล้ว ว่ากูปล่อยฮิวพลัง16ไม่เข้า
เอา จบก็ได้
stand and draw strike เอ็กคาลิบูดีไหมเนี่ยโอ้ยชีวิตนี่ไง เดี๋ยวนะ
เดอร์ตี้ปิกาจู
ไม่ได้ของไม่พอ
เดอร์ตี้ปิกาโล
ได้
<laughs>
เดอร์ตี้ปิกาจู พอ skill เข้า soul หงาย dam
ว้าว
เดอร์ตี้ปิกาจูโจมตี skill blast 2แล้วก็เอามือหนึ่งใบเข้า soul ใช่ไหม แล้วก็เลือกจี soul หนึ่งใบหงาย
ปล่อยแล้วกันขี้ตายครับ
ไปหนึ่งนะเราต้อง search ก่อนเว้ย แล้วก็หงาย
ขี้ตายครับพี่
ไปหนึ่งน้องพี่ขอหงายตัว
อ่ะแสบตา เหงื่อเข้าตา
คอไปหนึ่งนะจีมีหงายทั้งหมด4 ใบคอ4ตัว1
4 ใบ สอง สวงไหมสวงไหม
ไปหนึ่ง
สวงไหม บัมบัมมีดอก
2 อือฮึ 3 4ใช้ skill ของแอฟเอชีต้า
อ่าฮะ
ตัวเองบอกว่าเมื่อชาร์จสามารถ soul blast หนึ่งได้ แล้วก็ได้เทค บวก5,000เมื่อจบการต่อสู้ เอาตัวมันกลับไปบาร์แล้วก็
โอ้
call มาสภาพเลส ปล่อยเถอะ
แชปขี้ตายครับพี่
ชี้พลัง
นี่เตรียมตัวตายครับผมนะ นิวรอด16
สองขี้สองขี้16ใช่ปะ
yes
ไอ้นี่ลงมาชาร์จแวนไลซิ่ง18 skill นี่สามารถบอกว่าเอาหมื่นมาเอาสามมาเสร็จได้แล้วก็ชิวบวกหมื่น
สามมาเสพชิวบวกหมื่นโอ้สุดยอดเลยพลังอย่างเลข3
ลืมบอกโทษไอ้นี่ชาร์จเสร็จกลับบ้าน ไอ้นี่บุกิน trigger หนึ่งใบนะ
ครับพี่
เป็น 19 19เป็น26เอ็กคาลิบูเป็น26เท่ากันเอ้ยไม่26 31 skill ไอ้นี่ชาร์จนะไอ้นี่บอกว่าเมื่อตีเสร็จเอามันกลับมา แล้วก็ call ลงมาในสภาพ rest จบ turn skill เอาเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบผ่าน
จั่ว draw
ดีแหละข้อดีของมัน
สไตร์เจเนเรชั่น
อือฮึ
ชิง มาครับผมนะไปครับ ราชาครับเพราะไอ้คนเล่นมันเล่นไม่เป็นนะมันนาน ไดโดไดแม็ก สไตล์สเกลนำเกรด3 1ใบกลับเข้ากล่อง
เออได supporter มันมีนั่นปะขออ่านหน่อย
ได้ครับพี่
อ่ะทำไล่เทคไปเลยไล่เทคไป ไล่เทคเลยไล่เทค
แป๊บ
เปิด top 4
แล้วนำ
อ๋อมันไม่ได้เกิดจาก drop zone
คอร์สนับไปหนึ่งนะ
เปิด4 call 1บวก power ตามที่เปิดได้
โอเค เปิด4
ตามตัวที่ call ดิเออมันคล้ายๆเอเซลอะถ้าเกิดเคยเล่นอะนะ
1 3 4ครับพี่ อันนี้เก็บแล้วนี้ลงครับบวก7ให้แวน
ได้ supporter ไม่มันเป็นตัวทิ้งใต้
โอเคช่างแมง ทำเชี่ยอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ได้
ปวดหัวเลยกู
ปวดหัวเฉย ลงมาตัวนี้ครับเมื่อลงมายัดติดหุ่นยนต์ต่างมิติตัวนี้บวก 2,000
เอ้ยมันบอกว่านั่นปะ
เมื่อลงมา
เมื่อเขาช่องเรียแวนเกต3ด้วย
ใช่ เกรด3 สูงกว่า
ทำไม ชาร์จ1ถ้าชาร์จติดหุ่นยนต์ตอนนี้ที่บวก 2,000ถ้า
อ่าฮะ
drive พอเกต3บวกอีก10,000ไดเจสใช้ได้ครั้งเดียว one per turn
ยังไม่ได้ใช้ไง ใช้ได้ต่อใช่ไหมมันไม่ใช่เมื่อลง
อ่าน ใช่
โอเค
นี่ตัวผัก
Digest ขอทำการเก็บน้องไดหยาดเข้าไป
บวก4
บวก 10,000
เป็นบวก4บวก7เป็นบวก11 จำ power ได้นะบวก11ละ
ชึบแวนตอนนี้บวก7เป็นบวก11หายบวกอีกหมื่น
เป็นบวก 21
เป็นบวก
21
21
บวก5,000แถวหน้าทั้งหมดแล้วก็บวกคี
แถวหน้าตัวมันด้วยดิ5,000ก็บวกเป็น26 26 3คีบวกเพิ่มอีก26
บวก ไอ้นี่ บวก5บวก5
5บวกคีบวกคี
กูปล่อยกูตาย ชิบหาย
ก็76 21
21อ่ะ
2คี
กูยอมปล่อยเราก่อนดอพลังแหวน16
แน่ใจ
ดอพลังแหวน
เฮ้ยมาละเก่งดอพลังแหวนนะครับไอ้กั๊ก
บอกแล้วแล้วไม่เป็นนะครับผมหวังยิว
นี่ผมบอกเลยว่าผมสามารถต่อได้ถ้าเนี่ยแวนผมตีปุ๊บลองแบบลอง search ดูอันนี้นะฮิว ลองดูกันว่าจะได้ป่ะ combo ไม่ได้ไอตัวนี้บอกว่าถ้าเราได้เช็คพบเกรด3ตัวนี้จะบวกอีก10,000ฮะ ก็ถ้าใครจำได้ก็นะครับสนามตาม deck review นะครับผมไปดูกันได้ทั้ง2 deck นี้ทั้ง Spike Butter และ Dimension Police สายจิเกนโลโบนะครับผม
จะบอกไว้ก่อนนะ deck สไปค์คือ deck ที่แบบว่าต้องต่อยแล้วตายเลยนะถ้าต่อยไม่ตายก็แบบเมื่อกี้ฮะ
ตะกี้คือ combo มันจะพลาดที่ว่าเรื่อง dam ไม่พอด้วยฮะถ้า dam พอคุณจะเห็นว่าการวิ่งเนี่ยมันคืออะไร
มันคือการรถวิ่งรถแบบรถแห่
นะครับมันเป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นยากแล้วต้องคิดดีๆด้วยถ้าจะเล่น
ครับผม
Spike Brother นะ ส่วนตอนนี้นะครับผมนะถ้าทุกคนเห็นที่เขาประกาศครับว่าในปีนี้นะครับจะที่เหลือเป็น59 บาทหมดเลยซึ่งเป็นคอนเทนต์หลักของช่องเราเราดีใจมากดีใจที่2ครับมีทาจิคาเซที่เจ้าของช่องอยากเล่นครับ
ก็จะบอกว่าไอ้59แบบว่ารีวิวฮะพร้อม deck แบบว่า59แล้วก็ deck แบบว่า full deck นี่จะตามมาในไม่ช้าถ้าเกิดตอนของมันออกนะ
ครับผมนะก็รอติดตามดูได้นะครับผมนะ
ทาจิคาเซนะ
ช่วงก็คือว่าถ้าช่วงนี้ก็จะเป็น Random Fight ครับแล้วก็เป็นรีวิว BT14
14แล้วก็ deck อีกมากมายก่ายกองอะ
นะครับพอรีวิว deck เสร็จปุ๊บก็น่าจะเข้าสู่ช่วง59 บาทนะครับ
59 บาทแล้วก็การปรับปรุง deck ครับปรับปรุง deck บาง deck ที่ทำเป็น deck รีวิวอีกนะฮะ
ปุ้ง
ผู้ชนะ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับที่นี้เว็บผู้ชนะของเราแต่ไม่ใช่โพลิสสายจิเกนโรโบชอบไหมเอ่ยชอบและแชร์ subscribe ครับไม่ชอบ dislike ครับและตอนนี้เรามีแฟนเพจแล้วนะครับไปกดติดตามได้เลยครับแป๊บนึงเหมือนว่าคลิปนี้เราขาดอะไรไปกันเหรอ
เราขาดน้องมัสขัดน้อย สุดน่ารักกุ้งคิงกุ้งคิง
อืม
ก็สำหรับที่นี้จะไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ยวับ